ที่เชียงใหม่บอกว่าฝนตกแล้วหยุดแล้วเปาะแปะแล้วอากาศร้อนหายไปแล้วตอนนี้อากาศเย็นกลับคืนสู่เชียงใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะค่ะและไปพบกับช่วงสรุปข่าวทั่วทิศทั่วไทยไปกับวาสนาพงศ์วิชัยยะค่ะ
กระบี่เด็กหญิงนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอล อายุ สิบสอง ปีที่สูญหายขณะเกิดไฟไหม้เรือโดยสารเจ้าหน้าที่พบกลายเป็นศพจมอยู่ใกล้เรือลำที่เกิดเหตุในระดับน้ำลึก ยี่สิบสอง เมตรขณะครอบครัวเผยยังทำใจไม่ได้หลังต้องสูญเสียลูกสาวคนโต นครบาลสองตำรวจคุมตัวจ่าสิบตรีสมวัฒน์ชาวสุขอายุ สามสิบห้า ปีและพวกอีกสองคนพร้อมของกลางยาไอซ์จำนวน สาม กิโลกรัมมาแถลงข่าวหลังถูกจับกุมได้เมื่อคืนโดยซุกซ่อนยาอยู่ในกระเป๋าสีดำเกิดเหตุบริเวณช่องทางผู้โดยสารขาออกท่าอากาศยานดอนเมืองดินแดงเลขาธิการปปส.ทำบันทึกความร่วมมือกับห้าหน่วยงานด้านระบบการขนส่งเพื่อการสกัดกั้นยาเสพติดจากการจัดส่งพัสดุโดยต้องแจ้งประวัติผู้นำส่งด้วยนอกจากนี้ในช่วงสงกรานต์เตรียมจะสุ่มตรวจปัสสาวะทั่วประเทศอ่างทองหน้าร้อนระวังหมาบ้าพานกระแชงเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์เตือนให้ชาวบ้านนำสัตว์เลี้ยงไปรับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าหลังจากสภาพอากาศแปรปรวนทั้งร้อนทั้งฝนตกอาจทำให้สัตว์เครียดโดยเฉพาะถ้ามีสัตว์ปีกตายผิดปกติขอให้รีบแจ้งสำนักงานปศุสัตว์ได้ทุกที่เพื่อเฝ้าระวังโรคระบาดต่อไปศรีราชานายลิขิตสมบูรณ์อายุ สี่สิบห้า ปีเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่ถูกคนร้ายซุ่มยิงที่ศีรษะและหลังเสียชีวิตขณะขี่รถจักรยานยนต์คู่ใจเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ต้อนรับคณะรัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเหตุเกิดเช้าวันนี้โคราชช็อกตายเกิดเหตุชายไทยรายหนึ่งมีอาการชักหมดสติหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันขณะจับได้ใบแดงในระหว่างการคัดเลือกตัวทหารกองเกินขณะที่สัสดีแจ้งว่าผู้ตายสมัครขอเป็นทหารแต่เกิดหัวใจวายซะก่อนเหตุเกิดที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอคงญาติระบุผู้ตายมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีต้องรอผลชันสูตรกับแพทย์อีกครั้งเชียงรายฝนที่ตกกระหน่ำเมื่อช่วงเย็นวานทำให้เกิดพายุลูกเห็บถล่มบ้านเรือนประชาชนอำเภอเวียงเชียงรุ้งอำเภอเวียงชัยและอำเภอเมืองเสียหาย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ หลังโดยลูกเห็บบางลูกมีขนาดใหญ่กว่าลูกมะนาวขณะนี้ทางจังหวัดเร่งสำรวจให้การช่วยเหลือแล้ววันนี้ในอดีตเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ บริษัทไทยโทรทัศน์จำกัดเปลี่ยนฐานะเป็นองค์การสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทยหรืออสมท บริษัทไทยโทรทัศน์จำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบห้า บริหารสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีช่องสี่บางขุนพรหมเป็นสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งแรกของประเทศไทยแพร่ภาพออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ต่อมารัฐบาลนายธานินทร์ไกรวิเชียรออกพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งองค์การสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทยเพื่อให้การดำเนินกิจการสื่อสารมวลชนของรัฐมีความคล่องตัวมีประสิทธิภาพสูงถูกต้องรวดเร็วและเป็นที่น่าเชื่อถือต่อสาธารณชน